นุ่นเหน่งเหน่ง
ฮะ
เจออะไรนี่นุ่นเป็นนุ่นนุ่นนุ่นเหน่งเหน่ง
นุ่นก็นิ่มสิ
ไม่นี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 ่เหน่งเหน่งเลยเหน่งเหน่ง
อะไรวะ
ขยักขยงแข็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 งเลย
นุ่นนุ่นเหน่งเหน่งเท่านี้นุ่นนี่
แล้วยังไง
โอ้โห
นุ่น
ตรงนี้แหละ
นุ่นตรงนี้เหน่งเหน่ง
เออแล้วยังไง
นั่นก็ นำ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 แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งอุ้ยตาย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 
อู้อู้ตายอู้ตายอู้ตายอู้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 
ยังไง
อุ้ยตาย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 
ไอ้อีนี่ก็มากเกินมึงก็แปลเกินนะ
นี่
ผมฉันมีหน้าที่แพ้เพคะ
เจอไม่เนอน่ะนี่
ฮะ
นัวน่ะนี่
อะไรอ่ะ
โนนอะเฮีย
นอนน่ะน่ะนี่น่ะ
อะไร
โนนอะเนี่ย
นี่
อ๋อนอนนะเนี่ย
ไม่ง่ายอย่างนี้
ว่ายังไง
ขอขอเดชะเออคือว่าหม่อมพี่รองเพคะ เป็นคนที่เสื่องช้าเพคะแล้ว
อ๋อเหรอ
เหรอ
ก็มารยาทงาม ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเพคะ
อ๋อไม่พูด
เป็นคนอย่างนี้เพคะ
อ๋อ
อ๋อเหรอลูกไม่ค่อย
คุณหม่อมแม่
อ๋อ
พูดอ๋อดีอ๋อ
หม่อมฉันก็เป็นคนพูดน้อยเพคะ พูดไม่เป็นเพคะ
เออลูกเป็นคนพูดน้อย
ไปไปนั่งก่อนนะเพคะ
เออ
เนาะ
เสด็จพี่
เออเออ
ใช
แหม่
โอ๊ยเสด็จพี่ ตอแหลจังเลย
ขอแม่มั่งสิลูก
อ่ะแม่ด้วย
ขอแม่มั่งได้ไหมล่ะ
แม่แม่เกษียณแล้วนะเราอะ
แม่แม่ห่างไปนานลูกแม่คิดถึง
เหรอ อ่ะแม่แม่เพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะแปลให้
อะยังไงมายังไงมามามา
ลูกใช่ไหมลูกแปลใช่ไหมลูก
เพคะ เป็นลูกเพคะ
อ่ะมามามา
เล่ามาสิ
ว่ามาไงลูกเขยเล็ก
มุกเนี้ยไม่เล่นแล้วเพคะ อ่ะไม่มีอยู่แล้ว
เออ อีนี่โลภนะเนี่ย รายงานตัวมาสิหนูชื่ออะไรลูกคนเล็กใช่ไหม
อ้าวเขยเล็ก
เพคะ
ชื่ออะไรนะลูก
เรืองยศเพคะ
เรืองยศ
เพคะ
ทำไมชื่อแมนแมน
เรืองยศและก็มารจนาไงเพคะ
โอ
โอ้
เป็นชื่อค้ล้องจองกันเพคะในวงวานเพคะ
โอ้เรืองยศ
แม่แน่เนี่ยลูกสาวคนนี้สวย
เพคะ
สวย
สวยเพคะ
ตอนตอนท้องอะอยากกินอะไรแปลก
กินอะไรเพคะคุณหมอ
กินอะไรอ่ะจะจำไม่ได้
ๆอยากกินแปลก
แม่
ท่านยายกินอะไรอ่ะ
กินอะไรเพคะ
ๆอยากกินปลาร้า
อยากกินปลาร้า
หรอ
อืม
นี่ไม่จริงหรอกท่านยายอะจำผิด
แล้วอะไรดีล่ะคะ
ตอนนั้นตอนท้องนางคนนี้นี่นางเรืองยศท่านยายบ่นว่าอยากกินรกตัวเอง
จำ เดี๋ยวคะ
ว้าย ถึงว่าเพคะกลางคืนไปกินทุกคืนเลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมฉันจะแปลให้เพคะ
อ่ะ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 อีเคยเล็กพูดที
ดีมากลูก
เพคะคุณหม่อมความจริง
เอาสิ
นั่งในหนาวดู
อ๋อ ขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้าโปรดกระหม่อม ขอประทานอนุญาต อะไรเพคะ
เป็นยังไงเพคะ
เดี๋ยว
อะไรเพคะ
มึงเล่นละครแก้วหน้าม้าอยู่เหรอมึงอยู่ช่องเจ็ดเหรอเนี่ย
เราอยู่ในพระราชวังแล้วก็พูดราชาศัพท์เลยเพคะ
แต่เขาพูดมาเล็กเดียว
เราแปลเป็นเราราชวงศ์นะเพคะ
อ๋อราชวงศ์
อ๋อ
ใช่เพคะ
อ่ะอ่ะอ่ะต่อลูก
จะพูดภาษามนุษย์ได้ยังไงล่ะเพคะ
เหรอ
เออ
เพคะ
มึงพูดภาษาอะไร ไม่พูดภาษามนุษย์
เออ
ภาษาชาววังพูดผิด
พูด
ระวัง
เพคะ
อ๋อ
ภาษาชาววังเพคะ
อ่ะอ่ะแปลต่อ
แปลต่อเพคะ
นั่งในหนาวดู
ขอเดชะพระอาชญาไม่พ้นเกล้าโปรดกระหม่อม
พอแล้ว
ตั้งแต่เช้าตรู่นะเพคะ
เออแค่นั้น
เออ
ทูลกระหม่อมพระสวามีนะเพคะเดิน
แหละ
ยังไม่ได้พูดเลย
ทาง อ๋อยังเหรอเพคะ
ยังไม่ได้เล่าเลย
เอาเพคะ
แปลนำได้เว้ย
เออ
หน่อมน้ำ
เออ
หนับหนาวไม่
เอ่อองค์พระสวามีและพวกบ่าวไพร่ต่างๆนานาในวังซ้ายวังขวาวังหน้าวังหลังจะเดินทางไปหาปูหาปลาไปคะ
แปลสั้นๆสั้นๆจะสามทุ่มแล้วลูกจะสามทุ่มแล้ว
กลัว
แปลสั้นๆ
กลัวคุณแม่ไม่รู้เรื่องคุณแม่แก่แล้วอ่ะ
ฟังรู้เรื่อง
ยังฟังรู้เรื่องอยู่เหรอ
เออหูยังไม่ตึง
ตอนแรกนะไม่รู้นะเนี่ย
ทำไม
นึกว่าแม่ของแม่มาเล่น โอ้ตายตายตายครูหวานนี่เอง
สมควรแล้วที่ตอนบอกว่าอยากยิงล้อตัวเองสมควรจริงๆต่อ
นึกว่าตายไปแล้ว ต่อไปคะต่อไปคะคุณหม่อม
ยังไง
ไม่ตรันตรึง
อยากขายมากเลยไหมคะ
ทำไมเล่นอาวุธชีวภาพอย่างนั้นล่ะลูก
ตายแล้วอยาก
หกนางเอ้ยต่างพิโรธเอ้ยโทษ
เบาๆนะลูก
ลุกขึ้นเดินตามมาดาอึงทำไม
ท่านยายลูกไปไหนอะน่ะ
มึงจึงหัวเราะ
พระเจ้าค่ะเพคะเกิดเรื่องกันใหญ่แล้วมั้งท่านตา
ยอก จริงอย่างไรนั้น ขันจา ให้ปิดปากไว้ว่าอย่านิ่ง อยู่ จงห้องพองคนเป็นพ้นรู้ ลบหลู่ดูหมิ่น ผิด
มันลำได้ท่าเดียวใช่ไหมวะ
ปากหักได้หนักหนา หม่อมเมียได้หน้าขึ้นกว่าแค่ อารมณ์เปรียงเปรียงออกเสียง
ท่านยายดูลูกหน่อยที่ท่านยาย
ตาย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 
อื่นแค่นเปรียบเลย ยังอย่าดูถูกพวกกัน
อุ้ยตายแล้วตายตาย
กระนั้นนะ ช่างเถอะค่ะค่อยยังชั่วกว่าผัว เจ้า ถึงจมูกโวแหวง ก็ทำเนา แต่หน้าตาของเขา
แม่ลำสวย สวยจริงๆอุ้ย
ยังเครา เวียนเงาะอุบาท
ระวังนะเพคะมีอาวุธนะเพคะ
ชาติชั่ว น่ากลัวหัวหู
ระวังนะเพคะ ยังไม่
กระปุ่มกระปิ่มยังจะมาหัวเราะ
เฮ้ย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 ลูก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 
ตายแล้ว
ตัวนะ
ใจ
เอาแล้วมันก็เข้าท่าเดิม
มีใจ มึงได้ผัวเงาะ
ระวังเพคะเสด็จพี่
เหมาะสม ปากกล้าถ้าคารมดังต่อย เสียงเทียงคน
อย่าอย่าลูกเดี๋ยวเสียโฉมลูก
บนตะบอย มันน่าต่อยให้ยับเมื่อลงกับเมื่อมือ
ที่นี่เป็นเมียบัวขาวแน่เลย
เป่ากัดเขา ก็ต้องกา นี่เป็นเบี้ยพอปากของเจ้า หรือ ว่าพลางต่างเขา
พี่
หยุดยืน
ไป จับมาเลยอย่าชักช้าเลยคะ
อย่า
รจนาเดี๋ยวก็ทำ
ไป
จับมาเลยตบมาเลยไปคะ
เดี๋ยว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 
อะไรไปคะเสด็จพี่
สมัยเนี้ยนะ น้องๆน่ะไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรล่ะไปคะ
ขนาดดีเจเก่งยังมีคลิปแบบว่าเราตกไปก็มีคลิปแต่แพ้สิลูก งั้นเราต้องเซลฟี่ลูก
เธอพี่ตอนตบกันเหรอ
เซลฟี่มาเลยมาเลย
พี่แล้วตำรวจจะไม่จับเหรอ
ไม่จับเพราะเราเป็นพลเมืองดีสังคมเดี๋ยวนี้มันแย่แล้วไหมคะ
เพราะว่ากลัวตำรวจมากเลยตอนนี้
สังคมมันแย่ มาเลยเพคะ
จับมัน ไปจับมันมา
ไม่มีอะไรมาก
อ่า
มาตบอีรจนาเล่นๆ
ขอเจลฟี่ด้วย มาเลยมาเลยสวย
ไม่มีอะไรมาก อยากโดนตบเล่น
ดีจังเนอะคำพูดดีดี ชีวิตดีดี เอาใครเมื่อกี้ใครพูดอ่ะ
เสด็จพี่
อะไรเพคะ
เอาหวายมาเพคะ
เอามาแล้ว
โอ้ ยถูกพระทัยเพคะหม่อมพี่
พี่เนี่ยเตรียมพร้อมแล้วหนูเอ้ย
เป็นคนที่เก่งมาก รจนา
เออ
กูเนี่ยครับแค้นใจมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
น้องต้องนั่งคุยกับมันเราเป็นชาววัง
รู้แล้วเพคะ
เออ
กูเนี่ยไม่อยากให้ใครเขารู้หรอก
เออ
แล้วคุยกันตามภาษาพี่น้องเว้ย
เออ
ตั้งแต่เกิดมาแล้ว
เออ
มึงมันหัวขนกูเนี่ยน้องหัวลาง เสร็จแม่เนี่ยไม่รักกูเลย ให้กูคานไปกินนมหมา มึงเนี่ยกินนมแม่หมดอ่ะ กูแค้นใจอ่ะ ชิบหาย
เอายังไงดีล่ะ
มึง
เอายังไงดี
บังแม่ไว้บังแม่ไว้อย่าให้
เออบังแม่ไว้เออ
ตีมาเลยนะ
ตีมันเลยเหรอ
ตีมันพูดดี จะสารภาพไหมเมื่อกี้มึงด่าอะไรฉัน
เอาหรือยังเอาหรือยัง ตีหรือยัง
ฟาดนะ เจ็บไหมอีรจนา
มึงเจ็บไหมรจนา
มึงเข็ดไหม มึงไม่เจ็บเหรอมึงเจ็บฟาดอีก ฟาดเอาเลยเออเอาแรงๆสิวะ
นี่ไม่แรงใช่ไหม
เออมึงยังเบากันเถอะพี่
มันไม่
มึงจะพูดไหมว่ามึงด่าอะไรเออ ฟาดอีกฟาดไปอีก พระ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 วอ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 ลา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 ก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 า
อีรจนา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 
มันรีดผ้าอยู่อยู่ จะรีด
รอนานแล้วแล้ว เลิก
เดินเดินเดินสวยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็ว
เล่นอะไรไม่อายลูกเลยมึง โอ้ย นาคระวังหอยออก คนดูส่งใหญ่เลยเมื่อกี้กี้ สงสัยจะหลายรูปรูปรูป ขาวโป๊ะพวงพวงพวงโอ้โอ้ โอ้โหโห ดูดูอีโอหน่อย โอ้ย เล่นห่วงคนข้างหลังด้วยด้วย
คนเดียวเลย
อีชายรอนานแล้ว พัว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 
พระเคเคเคทัพพิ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 ขีขีขีนี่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 
มึงจะราชาศัพท์ทำไมไม่ไม่
ระวังพระวอวอ